สัปดาห์กับการแข่งขันรอบน็อกเอาท์แพ้คัดออกจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 60 คน เพื่อค้นหาตัวจริงที่ใช่กับรายการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี เพราะนี่คือ ลูกทุ่งชิงแชมป์ประเทศไทย ในที่สุดก็ได้ผู้ผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้าย ซึ่งผู้ผ่านเข้ารอบต้องเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อเตรียมความพร้อมสู่รอบต่อไปที่ยากมากขึ้น และเข้มข้นมากขึ้น นั่นคือรอบจับคู่โค้ชโดยการประกวดจะแบ่งเป็น 3 สัปดาห์ แข่งขันสัปดาห์ละ 10 คน เพื่อคัดเอาผู้มีคะแนนสูงสุด 4 คนเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบ 12 คนสุดท้าย และได้จับคู่กับ 12 โค้ชลูกทุ่ง และผู้เข้าแข่งขันในรอบจับคู่โค้ชสัปดาห์แรกมี 10 คน ดังต่อไปนี้ ตัวแทนจากจังหวัดนครปฐม นางสาววราพร วังพรหม ตัวแทนจากจังหวัดสุโขทัย นางสาวสุพิศราศรีสุจิน ตัวแทนจากจังหวัดชลบุรี นายพงษ์รวิทย์กระภูชัย ตัวแทนจากจังหวัดกำแพงเพชร นายเกชา โกษา ตัวแทนจากจังหวัดนนทบุรี นางสาวกฤติยา รุจิพัฒน์เจริญ ตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมา นายภาคิน ปิติภูวเดชากุล ตัวแทนจากจังหวัดสงขลา นายอามีน ดาอูส ตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวยานิสา เจริญผล ตัวแทนจากจังหวัดนครศรีธรรมราช นายพัชรดนัย วังกะหะ ตัวแทนจากจังหวัดระยอง นางสาวสุภาพ พันนาม และวันนี้ใครจะได้เป็นตัวจริงที่ใช่กับที่ว่างจับคู่โค้ชเพียง 4 ที่เท่านั้น มาลุ้นไปพร้อมๆกัน